ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มาตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิไว้ยังสถานที่แห่งนี้ก็ดี ตลอดจนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างมาในทุกภพทุกชาติ ขออาราธนากำลังบารมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย รวมกำลังบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ รวมกำลังเข้ากับสรณะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ พระสงฆ์ ตลอดจนพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ รวมกำลังเข้ากับเทพพรหมเทวดา สิ่งทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครองวัดแห่งนี้ ที่ข้าพเจ้าได้มาตั้งกองบุญฝากกระแสจักรพรรดิเอาไว้ รวมกำลังเพื่อเป็นประโยชน์ เป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้ชีวิตของข้าพเจ้า ณ ขณะปัจจุบันนี้ ให้เป็นผู้โชคดี มีปัญญา รู้แจ้ง แทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม เข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยง่ายในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายด้วยเถิด หากยังไม่ถึงพระนิพพานสักเพียงใด ขอคำว่าไม่มี จงอย่าบังเกิดกับข้าพเจ้าอีกต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้โชคดี มีความคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม มีเงินทองเหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ โชคดี ประสบพบเจอแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ค้ำชูอุดหนุน อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาทั่วโลก โดยฉับพลัน ตราบดวงจิตของข้าพเจ้า เข้าสู่กระแสซึ่งพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสุขภาพจิตและกาย สมบูรณ์ แข็งแรง ดีเยี่ยม มีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก นับจากนี้ไปหากข้าพเจ้าตั้งใจทำสิ่งใด สามารถคิดและลงมือทำได้ในทันที ลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง มีวินัย ลงมือทำผ่านการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ลงมือทำอย่างผู้ตื่นรู้ ผู้มีปัญญาญาณ ลงมือทำอย่างมีความสุข จนความสำเร็จปรากฏขึ้นอย่างมหัศจรรย์ทุกครั้งทุกคราไป ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้โชคดี สามารถเบิกทรัพย์อันเป็นทิพย์ที่อยู่ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ และทรัพย์อันเป็นทิพย์ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เบิกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม นับจากนี้เป็นต้นไป สำเร็จเป็นจริงปาฏิหาริย์สำเร็จเป็นจริงปาฏิหาริย์สำเร็จเป็นจริงปาฏิหาริย์ด้วยอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ คุณอาจจะอธิษฐานในสิ่งที่คุณต้องการนะทางโลกทางธรรมด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณรางวัลชีวิตอะไรก็ตามอธิษฐานไปเอาให้เยอะเลยอไปเยอะเลยนะครับอธิษฐานจบแล้วก็ ก็จบภารกิจในการตั้งกองบุญให้คุณกราบพระแล้วก็ลา นั่นเท่านั้นเองอาจจะกราบพระ พุทธังชีวิตตังก็ได้หรือว่าจะอรหังสัมมาหรือจะกราบพระ ลงดิบเนี่ย สามครั้งก็จบภารกิจตอนนี้คุณยังอยู่ที่นั่นนะถ้าคุณอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็ น้อมจิตกราบพระ กราบลานะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา